ทำอะไร หนักตรงไหน หนักตรงไหน หนักก้นเหรอ ทำไมมันยังไปไม่ได้อยู่อีกอะ เอาลองไหม ไม่ต้องบ่นลองใหม่พี่ลูก เอาเร็วๆ อึบ อึบเร็ว อึบ ไม่เอาแล้วเหรอ สู้สิ ลองใหม่ ทำไม่ได้ลองใหม่ เอาเร็วๆ อ้าว